อ๋อเพื่อบันเทิงนะแต่
ทางที่เขาถนัดเนี่ยร้องเล่นเต้นระบำ
เขาเก่งร้องเล่นเต้นระบำ
อ่าแต่นี่มาเพื่ออ่าเขาเรียกมาเป็นน้ำจิ้มนะ
อ่าต่อไปช่วงเซียนทอล์ก
ครับที่ขอขอเข้าช่วงดีๆก่อน มาถึงช่วง
ตบมือก่อน
ห้าสี่สามสอง
มาถึงช่วงเซียนทอล์กครับท่าน
สุดๆแน่
อ่าเซียนทอล์กก็เล่าเล่าเรื่องรายงานเกรดเอไม่เคยได้ยินนะ
เออ
อ่ะ
เกรดเอ
เรื่องเป็นยังไงอธิบาย
ก็มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง ต้องทำรายงานส่งอาจารย์
เออ
แต่ว่า
อะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เขาเที่ยวเพลิน
เออ
จนไม่มีเวลาท
เออฮะ
นั่น
ำเขาเลยเกิดความคิด
อืม
ความคิดว่า ไปห้องสมุดย่องไป ย่องไป
โอ้ย
แล้วก็ไปหา รายงานที่เก่าที่สุด
อืม
เก่า
วาย
แล้วได้เกรดซี
อือหือ
และที่มันเป็นเกรดซี
อือหือ
เพราะว่า เกรดซีเนี่ยอาจารย์เขาจะจำไม่ได้และเขาไม่ค่อยอ่าน
เออใช่
เขาจัดพิมพ์ใหม่และไปส่งอาจารย์ได้ทันเวลา แต่ ปรากฏว่า
ว่า
ว่าอะไรอะ
พระเจ้าจอมมันโยนมา
อะไรอะ อะไรคะ
เกิดอะไรขึ้น
ได้เกรดเอ
เขาได้เกรดเอทั้งที่เขาทำรายงานเกรดซี
ใช่
อ๋อ
เพราะอะไร
แถมยังมี ลายมือลายมือของอาจารย์เขียนมาด้วย
ลายมือแต่คราวนี้นึกได้ว่าเออเราลิงนี่หว่าก็เลยลายมือ
เออ
ตอนแรกลายมือก่อน
เกรดเอใช่แต่ลายมือไม่ใช่ต้องลายมือ
ลายมือเออมันเป็นลายมือของอาจารย์แล้วไงต่อ
ใช่ และเขาเขียนมาว่า เขียนว่า
ว่าอะไรคะคิดคิดคิด
รายงานนี้
เออ
ฉันเคยทำมาเมื่อสิบปีเมื่อก่อน
เออ
มาสิบปีเมื่อก่อน
เออ
ฉันคิดว่ามันสมควรที่จะได้เกรดเอ
เออ
แต่ว่ามันได้เกรดซี
เออเรื่องไม่รู้เรื่องแต่ชอบท่า
ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ จบค่ะ
จบแล้วเรื่องฟังไม่เข้าใจ
เข้าใจดิ
แต่ว่าท่าทางโอเค
ไปขโมยรายงานอาจารย์มาส่ง
เอาแล้ว
และอาจารย์นะเขาก็จำได้เป็นของเขาเองแต่ตอนที่เขาทำตอนนั้นเขาได้เกรดซี
สิบปีที่เกรดซี
แต่พอถึงเวลาเนี้ยอาจารย์เขาเล็งเห็นว่า
เรื่องมันน่าจะได้เกรดเอ
เขาน่าจะได้เกรด A ก็เลยได้เกรด
เออ
A ไป
เออ
อาจารย์ไม่โกรธด้วย
โอเค เยี่ยมมาก
เออ
อ่ะโอเคสุดยอดเอาอันนี้อะไร อะไร
ซับเหงื่อไหมนะซับเหงื่อจมูกที่ลูก
เออ
อืมเก่งมากเลยอ่ะ
หมดใช่ไหม
หมดลูกของหมดไหม
โอเค
หมดไหมหมดแล้ว โอ้เกมหมดแล้วอ่ะ
โอเคพี่
โอเคอ่ะมี
คัดก่อนพี่เด็กน้องคนต่อไปเดี๋ยวรอ
กลับเข้ามาสู่ช่วงอะไรวะ
เซียนกูรูครับ
โอ้ลืม
นับห้าสี่สามสอง
กลับเข้ามาสู่ช่วงเซียนกูรูครับ
เราจะระบุเขาเป็นเซียนกูรูป่ะถ้าเกิดเขาไม่รู้เลยนะทำไงอ่ะ
เออดูท่าทางเขารู้นะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็มาครับ
ยิงไฟ
ขอต้อนรับคุณแจมเข้าสู่การทดสอบเซียนกูรูรู้ทุกอย่าง การทดสอบในครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด
นะมีขู่
สมาธิ คิดและไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนตอบคำถามทุกครั้ง
ขู่ขู่ขู่
กรุณานั่งให้อยู่ในท่าผ่อนคลายที่สุด
ทำไงทำไงครับอ่า
สบายสบาย
ถ้าคุณพร้อมแล้ว
เอามือออกไม่ใช่เท้า
ฟังคำถามจากระบบทันที คำถามที่หนึ่ง ผอผึ้ง ไม้โท สระอา ขอไข่ สระอา วอแหวน มอม้า ไม้โท สระอา อ่านว่า ผ้าขาวม้า คำถามถามว่า ผ้าขาวม้าคืออะไร
อืม สมัยนี้นะในกรุงเทพยิ่งไม่ค่อยเจอนะนานๆจะเจอนะผ้าขาวม้าเนี่ยนะถ้าต่างจังหวัดนี่เจอบ่อยนะแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้
เออ
ฉลาดผมว่าได้นะ
โอ้ร้องเพลงลูกทุ่งอยู่ก็น่าจะรู้ว่ามาทำอะไร
เรียนบอกท่านผู้ชมก่อนเด็กได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ถูกหรือผิดนะมันเป็นสิ่งที่เด็กเข้าใจว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคืออะไรนะครับ
คือตอบผิดตอบถูกก็ไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่แล้วนะ
ครับ ฮะ
ตอนนี้ถ้าหากว่าตอบผิดปุ๊บเนี่ยเขาสั่งให้เราเนี่ยยกเก้าอี้หงายท้องไปตรงนั้นเลยเทเด็กลงไปเลย
เทอย่างนี้ใช่ไหมเทลงมาอย่างนี้นะ
อ่าเทอย่างนั้นเลย
โอเค
อ่าโอเค
อ่ะพร้อมไหมคะลูก
ผ้าขาวม้าคือ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผ้าขาวม้าคืออะไรหนึ่งสองสาม
ผ้าขาวม้าคือเวลาเวลาเวลาคนต่างจังหวัดนะคะเขาอาบน้ำเขาก็จะนุ่งผ้าขาวม้าค่ะ
โอ้ เวลาคนผ้าขาวม้าคือคนต่างจังหวัดเวลาอาบน้ำนุ่งผ้าขาวม้า
ใช่แล้วครับมาเฉพาะคนต่างจังหวัดครับ
คนกรุงเทพต้องนุ่งผ้า
ไม่นุ่งถอดเกงแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำ
ผ้าขนผ้าขนหนูค่ะ
ผ้าขนหนูไงเออ
อ๋อผ้าขนหนู เออผ้าขนหนูซึ่งทำมาจากขนของหนู
และ
ค่ะ
อ่า มาเสร็จตรงผ้าขนหนูนี่เองอ่ะ
ถือว่าถือว่าใช้ได้เลยถือว่าเป็นคำตอบที่เอาเข้าใจอ่ะ
อ่าถูกต้องครับ เป็นอ่าผู้หญิงผู้หญิงนุ่งผ้าขาวม้าได้ไหม
เป็นผ้า ได้ไหม
เออไม่ได้
ผู้หญิงต้องนุ่งผ้าอะไร
ผู้หญิงต้องนุ่งผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
อ๋อ ผู้หญิงต้องนุ่งผ้าขนหนู
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ต่างจังหวัดนุ่งผ้าขนหนูเหรอ
ผ้าถุงผ้าถุงได้ไหมผ้าถุง
ผ้าถุงได้ไหม
เออ
อ่าอยู่ต่างจังหวัดนุ่งผ้าถุงบางทีผ้าถุงเปียกแม่ก็เอาผ้าขาวม้ามันนุ่งเหมือนกัน
ผ้าขาวม้านี่เป็นของคนไทยๆเลยนะเป็นของไทยเลยนะต้องยอมรับเลยนะผ้าผ้าถุงก็เป็นไทยๆเลยนะเออฝรั่งไม่มีหรอกนุ่งผ้าขาวม้าใช่ไหม
เออ ใช่
เออ
อ่ะถูกครับอ่ะข้อต่อไปครับ
เชิญครับ
คุณแจม ระดับความตื่นเต้นของคุณกำลังเพิ่มสูงขึ้น ขอให้คุณหายใจยาวๆ
ตื่นเต้นเปล่าคะ หายใจยาวๆลูก
เพื่อลดความเครียด
อืม
บททดสอบยังไม่จบ เราเชื่อว่าคุณทำได้ดีมากกว่านี้ คำถามนี้ความยากระดับสี่ คำถามคือ สอเสือ สระอา ยอยักษ์ สอเสือ สระอิ ยอหญิง จอจาน นอหนู การัน อ่านว่า สายสิญจน์ คำถามถามว่า สายสิญจน์คืออะไร
สายสิญจน์คืออะไรอ่าจะเหมือนกับสายแปดสายยี่สิบห้าหรือเปล่า